ถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสดีๆให้กับตนเอง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะคะ
ข่าวดีสำหรับผู้ที่สนใจพัฒนาตนเองเป็น Health Coach และใช้ Lifestyle Medicine ในการช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแบบองค์รวม Core Success System และสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ หรือ ที พี คิว ไอ ได้จัดอบรม Health Coach รุ่นที่หนึ่งขึ้น โดยทีมวิทยากรมืออาชีพ อาทิเช่น คุณหมอพยาบาล Health Coach มืออาชีพที่จบโดยตรงจาก Harvard และ Stanford และอีกหลาย ๆ ท่านมาร่วมให้ความรู้ทักษะ วิธีการและเครื่องมือที่จะทำให้คุณเป็น Health Coach แบบมืออาชีพ และคุณยังมีโอกาสสร้างธุรกิจสุขภาพโดยเป็น partner กับบริษัทชั้นนำด้าน Health Intervention ที่ขยายธุรกิจได้ทั่วโลก เรียนจบแล้วได้ใบประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ Health Coach และหนังสือรับรองสมรรถนะจากสถาบัน ที พี คิว ไอ เอาไปช่วยเหลือผู้คนรอบข้าง และขยายธุรกิจสุขภาพทั่วโลกได้ทันที โดยมีระบบรองรับ
สนใจ inbox สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ แล้วเจอกันที่ บี เอช ซี รุ่นที่หนึ่งค่ะ